ครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาอยู่กันในช่อง อาร์ต นิเคอิ นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษหลังจากที่จะแตกมาสองวันเมื่อวานนี้หลุดเลยครับเมื่อวานนี้หลุดหายไปต้องขออภัยนะครับสำหรับคนติดตามฮานอยพิเศษครับพอลุ้นกันว่าเอ๊ะจะแตกหรือไม่นะครับ ผมจัดการนกก่อนไม่รู้เป็นโรคอะไรครับ ต้องจับหักคอกินครับ <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวสักครู่ครับฮานอยพิเศษ แล้วก็ทำความเข้าใจครับถ้าไม่อยากพลาดคลิปของผมครับกรุณากดติดตามกด subscribe เนาะ แล้วก็ถ้าในแต่ละคลิปมีโฆษณา รบกวนอย่ากดข้ามนะครับ ช่วยสนับสนุนช่องผมครับ ด้วยการดูโฆษณาด้วยนะครับผม เพราะรายได้หลักผมมาจากการดูโฆษณาเนาะ ฮานอยพิเศษประจำวันที่ยี่สิบห้า มันออกวนๆพูดถึงฮานอยพิเศษกับฮานอยปกตินี่บางครั้งนี่แทบจะออกเหมือนกันนะผมว่า บางครั้งของที่ผมวางก็สลับกันเลยพูดถึงเนี่ยผมก็ว่าแปลกเอ๊ะ ทำไมสลับกันคือคือบ่อยแท้ <laughs> วันนี้ฮานอยพิเศษเด่นครับ เด่นศูนย์ครับเด่นศูนย์ เด่นศูนย์กับเจ็ดครับผม ชอบศูนย์มากกว่าเจ็ดเล็กน้อยครับ จอครับ หนึ่งศูนย์ หกศูนย์ เก้าศูนย์ อ๋อลืมแปดศูนย์ครับขอไป เก้าศูนย์ครับโอเค แล้วก็สองเจ็ด แปดเจ็ดครับโอเคครับหลักร้อยใส่เจ็ดครับ ครับประมาณนี้ครับสำหรับฮานอยพิเศษเนาะเรามาลุ้นกันตอน สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณครับขอให้ร่ำรวยถูกหวยกันทุกท่านครับจงเล่นอย่างนักลงทุนครับอย่าเล่นอย่างนักพนันนะครับสวัสดีครับ